ไข้อะไรนะน่ากลัวพอๆกับโควิด
ไข้หวัดใหญ่
ฉะนั้น
มาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่กันนะ เฮ้ อ้าว
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ ขอบคุณที่ให้แรงใจที่ผมผ่านไปมาหลายร้อยตำบล น้ำใจที่ได้รับมาติดตรึงอุรามากมายท่วมท้น เมื่อยามผมไปทำข่าวบุกป่าฝ่าเขาลุยน้ำยำโคลนได้รับความร่วมมืออย่างดีทุกคนไม่หนีตัวผมนี้คำรณทุกๆจังหวัดทุกๆอำเภอสนุกเสมอทุก
นี่ถามความรู้สึกนะฉีดโควิดไปกี่เข็มแล้วครับ
สองค่ะ
นะ
สองเข็ม
มีความรู้สึกอะไรไหมมีผลข้างเคียงอะไรไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ
สบายสบาย
จ้า
แอสตราเนาะ
จ้าแอสตราเซเนกาเนาะ อ่าเดือนมิถุนาวันที่เจ็ดมิถุนาหนึ่งเข็มที่หนึ่งแล้วก็สามสิบสิงหาเข็มที่สองค่ะ
แล้ววันนี้รับ
วัคซีนไข้หวัดใหญ่อีกค่ะ
อีกเข็มหนึ่ง ไม่ได้กลัวอะไรเลย
ไม่ค่ะอ่าวัคซีนนี้ไม่น่ากลัวค่ะฉีดฉีดแล้วก็สบายใจเนาะ สบายใจที่ว่าจะ ไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องกลัว
ครับ
กลัวนิดนึงเผื่อ <laughs> จ้าไม่ต้องกลัวค่ะอืมนิดเดียว
อะไรนะ กลัวนิดนึง <laughs> ถ้าพูดยังไงเนี่ยใช่กลัวนิดเดียวแต่ไม่กลัวเยอะ
เออเพราะว่า มันก็เขาบอกว่ามันติดได้เนอะแต่ว่ามันไม่เป็นอันตราย
ครับครับ ครับ
เราก็มั่นใจใน ที่เราฉีดมาค่ะ
อืมสุดยอด
อืม
วันนี้เราอยู่กันที่รพสต บ้านนาฮีจังหวัดหนองคายนะครับมารณรงค์ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงนะครับหลังจากที่ตอนนี้เรารณรงค์ฉีดวัคซีนโควิดนะฮะฉีดครบสองเข็มแล้วเว้นไปเดือนหนึ่งก็สามารถที่จะฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ได้นะครับฉีดวัคซีนแล้วเราก็จะได้ปลอดภัยไปด้วยกันครับ
วัคซีนไข้วัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับยังไม่สั่งซา ลงไป ตอนนี้วัคซีนไข้หวัดใหญ่มาอีกเนี่ย ชาวบ้านจะสับสนไหมเราจะพูดยังไงให้ชาวบ้านเกิดความเข้าใจได้
วัคซีนโควิดกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่คนละตัวกันครับ แต่สองวัคซีนนี้ ออกฤทธิ์คนละแบบ วัคซีนโควิดช่วยป้องกันโรคโควิดแล้วก็ช่วยทำให้โควิดเนี่ยเป็นแล้ว สามารถที่ลดความรุนแรงลงได้แต่วัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยเรามีฉีดทุกปีก่อนหน้านี้และช่วยป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ลดความรุนแรงของโรคไข้หวัดใหญ่ได้มันเป็นวัคซีนคนละตัวนะครับแต่ว่าปลอดภัยทั้งคู่ครับ
ได้ เมื่อกี้ นอกรอบ ที่คุณหมอคุยกับผมว่า อนาคต อาจจะเป็นไปได้ว่าใช้วัคซีนตัวเดียวกันเมื่อไอ้โควิดมันอยู่หมัดแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นฉีดร่วมกับไอ้เชื้อไข้หวัดใหญ่ได้เลยคุณหมอพูดอย่างนี้ มันเป็นไปได้เลยครับในอนาคต
ครับ ที่จริงวัคซีนทั้งสองตัวนี้นะครับ วัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยเราเรารู้มานานแล้วนะครับมันปลอดภัยมากวัคซีนโควิดเนี่ยเนื่องจากมันเป็นวัคซีนใหม่เราก็เลยให้ฉีดห่างกันนิดนึงนะครับวันหนึ่งวิทยาศาสตร์ก้าวหน้ามากขึ้นวันหนึ่งเขาอาจจะเอามาผสมกันก็ได้หรือว่ามาฉีดพร้อมกันเลยก็ได้นะครับอันนี้เป็นในเรื่องของอนาคตนะครับ
อืมก็เป็นไปได้
ครับ
<laughs> จะได้ประหยัดทั้งเวลาประหยัดวัคซีนอ่า ดีบ่ยาย
ดีค่ะ
<laughs> วันหลังมาวันเดียวพอนะ <laughs> ไม่ต้องมาทีละทีละเข็ม นี่คือส่วนที่ที่อยู่ติดกับท้องที่อยู่ติดกับท้องถิ่นแล้วก็อยู่ติดกับชาวบ้านเลย ถ้าประตูนี้นะครับเปิด แล้วต้อนรับคนได้อย่างสุดยอดเนี่ยประตูต่อๆไปไม่ต้องพูดแล้ว วันนี้ ประตูท่านเปิดรับ พี่น้องได้สะดวกโยธินขนาดไหนครับท่านครับ
เอ่อของเราในในส่วนของวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับของเราเปิดฉีดไปแล้ว ทั้งหมดเนี่ยทุกกลุ่มทั้งหมดทั้งสิบกลุ่มเนี่ย เท่าที่ได้รับวัคซีนมาทั้งหมดสามร้อยสามสิบสองเนี่ยนะครับเราฉีดไปทั้งหมด เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ทุกกลุ่ม
เนาะ
ครับ
มันเราดูแลทั่วถึง
ทั่วถึงครับ
แล้วพี่น้องก็ตอบรับดี
ครับตอบรับดีครับ
ครับผมก็สวัสดีครับผมนายสามารถพันศักคูนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหินโงมนะครับ ก็เพิ่งย้ายมาที่อำเภอเมืองนะครับได้ประมาณเกือบปีแล้วครับก็ได้รับมอบหมายจากท่านสาธารณสุขอำเภอนะครับให้มาดูแลในเรื่องของความครอบคลุมการรับวัคซีนป้องกันโรคโควิดนะครับของอำเภอเมืองนะครับผม ครับซึ่งวันนี้ก็ อำเภอเมืองของเราก็ผ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในการฉีดวัคซีนส่วนความครอบคลุมก็อยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมก็สามารถที่จะเปิดเป็นหนองคายแซนด์บ็อกซ์ได้ครับผม
ได้ครับ <laughs> รอหนองคายแซนด์บ็อกซ์นะไปช้าไม่นานคงได้เห็น
ครับ ครับผม
ในนามตัวแทนของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล จะเป็นได้ว่าขอเป็นตัวแทนทั่วประเทศเลยละเลยเลยนะคะว่า ถ้าเจ้าหน้าที่อ่ารพสตไม่มีอสมเหมือนเราขาดอาวุธ
ใช่แล้ว <laughs>
ครับต้องกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็กราบเรียนพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนะครับ วันนี้ ชาวสาธารณสุขเราจะไม่ทอดทิ้งจริงใจในประชาปรารถนาให้ทุกคนพ้นโรคภัย วันนี้มีทั้งสปสช มีทั้ง พื้นที่ในภูมิภาคนะครับก็ต้องขอบคุณขุมกำลังที่ยิ่งใหญ่พี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขที่อยู่ใน ประเทศไทยแล้วก็ที่อยู่ในนาฮีแห่งนี้นะครับที่สร้างสารฝันให้เกิดความสำเร็จ งานสำเร็จได้เพราะเรามีเครือข่ายพี่น้องภาคประชาชนร่วมกับภาครัฐและก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณคำรณหว่างหวังศรีแล้วก็ทีมงานนะครับที่ได้มาช่วยต่อเติมเติมเต็มในเรื่องของการให้วัคซีนไม่ว่าจะเป็นวัคซีนเรื่องไข้หวัดใหญ่และวัคซีนเรื่องโควิดให้พี่น้องเรามั่นใจและก็ เราจะสู้ๆไปด้วยกันนะครับพี่น้องอสมสู้ไหมครับ ครับ
ยายเราเป็น เอ อี ซี หรือยัง
เอ อี ซี แล้วค่ะ
<laughs> อ่าน้องคายบานฉันเดี๋ยวนี้มัน happy โดยเฉพาะเป็น เอ อี ซี มันมีดีมากหลาย อย่ากลัวพี่น้องทุกคนหญิงชายเป็น เอ อี ซี แล้วสบายจังซี่ไงพี่น้องเอ๋ยดาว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  เป็นไงครับเพราะไหมเพลง เอ อี ซี
เพราะค่ะ
มีที่ไหนเนี่ย ต้องมีที่นี่เท่านั้นรอพอสต
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ